ทั้งใบไม่มี random ถูกชัวขนาดนั้นไม่มีอะไรที่ต้องหว่วงเธอทำให้ทุกทกอย่างไม่เคลือ่อนไหวฉันต้องยกมองเธออย่งไม่มีเงื่อนไขเพียงแค่เสียวนาทีแต่เป็นเวลาที่นานๆเดียวไ e t h อลิบวนแค่เธอเท่านั้นที่ต้องการาเธอเปลี่ยนทุกฟิวสิตีให้เปลี่ยนไปตลอดกาลที่ยหยุดเวลาที่หยุดเวลาที่สายตา,า,ยา,า,า,ยา,าไาตาม่ต้องมีความเร็วกว่แสงเพื่อที่จะหยุดเวลาหมดแรงจนเดิสุดุดเมื่อตอนหยุด เธอเป็นใครก็หันตาเธอทำให้โลกทั้งใบหมุนชะลงทุกอย่างดูเหมือนก็สดใสว่าตอนที่เธอทำหน้าลงช่วบอกหน่อยทำไม่ไดถึงดูดี Tell me what you want and give you what you need แอบยิ้มแอบมองเธออยู่ใกล้ก็สายแล้ว Knows going on แต่อยู่ตรงนี้ไม่อยากไปไหนเลยเธออาจไม่รู้เธออาจไม่รู้ว่าใครก็ชอบเธอ All you got to do you got to do แค่มองว่ารอบเธอก็ใจมันชอบ มัลมลับเธอเธอรู้ตัวมันไหมควองใจกันหลายคนมันลกทั้งใบไม่มีแวนนมท่วงชั่วขณะแั้ไม่มีอะไรที่ต้อนห่วเธอทำมีทุกทุกอย่างไม่คลื่อไวฉันต้องหยุดมองเธ่ไม่มีเงินไที่แค่เสี้ยวนาทีแต่เป็นลาที่น้นๆเดียวได้ o อ l y one แค่เธอท่นั้นที่ต้องการเธอเปลี่ยนทีให้เปลี่ยนไปตลอดการอหยุดเวลาด้วยสาย เธอทำให้ฉันมันอยู่ในฝัน,นแทจนลืมเวลาตื่นอยากจะหล,ลับตาแต่เธอได้มองกลับมามันคลับคลายคลับคลายแล้วเจอก็เดือลับลาไม่ได้ยินคำพูดเลยแต่ควาทำตัวให้ฉันเปนได้แค่คนที่เธอไม่เคยจะจำมันเวทมนตร์นี่สุกทีแต่แม่จะเล่นกนไม่เก่งยังส่อยู่ที่ไหนและเลก้แทบไม่รู้จนีุดลถ้าตื่ขึ้นมาในพรุงนี้ทั้งโลกนั้นมีแค่สองเาหมที่ในฝันเอาไว้ no. right. เธอคงไม่เข้า จะมีสักวันไม่ว่าจะนานเท่าไรเรื่องลาวทั้งใบไม่มีแรงโน้มถ่วงชั่วขณะั้นไม่มีอะไรที่ต้องห่วงเธอทำทุกๆอย่างไม่เคลื่อนไหวฉันต้องยึดมองเธอยังไม่มีเงิ่อนไขเพียงแค่เสียนาทีได้เป็นเวลาที่นานนานเร็วได้อลิบวันแค่เธอเท่านั้นที่ต้องการาเธอเปลี่ยนทุกทฤษฎีให้เปลี่ยนไปตลอดกาล